สวัสดีครับ วันนี้เรามาพบกับจูกุยช่ายเช่นเคยนะครับ วันนี้ไม่ได้มาเป็นกล่องนะครับ วันนี้มาเป็นตะกร้า2ใบนะครับ ครอบกันมาเลยนะครับ เรามาดูกันนะครับว่าต้นนี้จะเป็นต้นอะไรนะครับ ไปเปิดต้นนี้ดูกันเลยนะครับ นะครับนี่ก็คือเจ้าบอนเลมอนบรามของเรานะครับ ผมไม่รู้ว่าผมบรามหรือบรามบรามบรามถูกหรือเปล่าไม่รู้นะครับ ก็คือหน้าตาจะประมาณนี้นะครับ น่าสวยดีนะครับ จะมีความแบบเขียวอ่อนเขียวเข้ม แบบเป็นยังไงอะกระจายกระจายกันอยู่นะครับ เดี๋ยวเราอย่ารอช้าครับ เราไปเปลี่ยนกระถางให้น้องกันดีกว่านะครับ เราก็เปลี่ยนกระถางให้น้องเรียบร้อยเสร็จปุ๊บนะครับ หน้าตาก็เหมือนเดิมครับ ไม่แตกต่างจากตอนแรกเลยนะครับ แล้วก็สำหรับคลิปนี้ขอจบไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามช่องเราด้วยนะครับ บ๊ายบายครับทุกคน